ศึกสงครามของสองดินแดนได้พานักรบฝีมือดีมาประชันความกล้า ถ้าพวกเขายังอยากจะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอน จะต้องออกไปฉกจี้ไข่ของราชันมังกรมาทำซอยจุ UzA fourteen สตูดิโอกับสปอยหนังโคตรโม ขอนำเสนอภาพยนตร์โคตรมันเรื่อง Double World พิภพสองหล้า เรามาเข้าคลิปแบบเร็วๆกันเลยดีกว่า คำเตือนเอ้ย เด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะ กรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้น แยกแยะมลภาวะ ความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ย มึงปิดไปเลย เรื่องราวนะครับ เริ่มขึ้นในดินแดนที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองแห่งอย่างแดนเหนือและแดนใต้ ที่ทำสงครามแก่งแย่งผืนดินกันมา เป็นเวลาเนิ่นนาน ก็ไม่เห็นว่าจะมีผู้ใดเนี่ยได้รับชัยชนะสักทีทั้งสองฝ่ายจึงยอมสงบศึก แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่สันตินั้นอยู่ได้ไม่นาน พอทันทีที่กษัตริย์แดนเหนือได้เสียชีวิตลง พวกเขาก็วางแผนที่จะยึดดินแดนใต้มาเป็นของตัวเอง ซึ่งในช่วงเวลานี้ดินแดนทางฝั่งใต้นั้นก็มีฮ่องเต้หนุ่มขึ้นครองราชย์พวกเขาจึงเห็นโอกาสที่จะชิงสังหารพระองค์ว่าแล้วกองทัพแดนเหนือได้ส่งบรรณาการปลอมๆด้วยผงทองเคลือบสารเพลิง หวังจะเผากษัตริย์แดนใต้ให้ไหม้เป็นจุณ แต่ว่าก็ต้องถูกขัดขวางโดยเหล่าองครักษ์มากฝีมือ จนทำให้เหล่าแดนใต้ไม่นิ่งนอนใจราชครูกวน ออกความเห็นว่าพวกแดนเหนือคงคิดที่อยากจะทำสงครามกันอีกครั้ง พวกเราควรเรียกระดมพลจัดงานประลองฝีมือ เพื่อคัดเลือกแม่ทัพที่เก่งกาจเพื่อนำสงครามเข้าต่อกรกับพวกแดนเหนือให้เร็ว ท่านฮองเต้จึงกล่าวว่าจัดไปและเปิดทางให้ราชครูนั้นทำตามอำเภอใจได้เลย ราชครูกวนได้จัดการส่งนกอินทรีแจ้งข่าวให้ไปยังแคว้นต่างๆของแดนใต้เพื่อเชิญยอดฝีมือในแต่ละพรรคให้เข้าร่วม หากฝ่ายไหนปฏิเสธจะถือว่าเป็นกบฏโดยทันที หนึ่งในนั้นคือหมู่บ้านยากจนแถบทะเลทรายก็ได้รับสารเชิญนี้ด้วย หัวหน้าหมู่บ้านจึงจำเป็นที่ต้องเรียกระดมพลเพื่อหาผู้มีฝีมือสามคนไปร่วมการแข่งขันงานประลองในครั้งนี้ โดยในขณะนั้นเองหนุ่มน้อยคนหนึ่งผู้มีวิชาตัวเบาและทำอาชีพเป็นขโมย เป็นขโมย เป็นอาชีพเหรอวัดแต่ว่าเขาขโมยคนรวยมาแจกคนจน และเป็นพระเอกของเรื่องนี้ อี้หลง ได้ขออาสาเพื่อไปพิสูจน์ตัวเอง จะได้ไม่มีใครมาด่าเขาว่าเป็นเด็กตะโปกอีก ส่วนอีกหนึ่งคนคือองครักษ์ของหมู่บ้าน และคนสุดท้ายคืออดีตทหารผ่านศึก ผู้มีเรื่องที่ต้องคิดบัญชี กับราชครูกวนทั้งสามคนก็ได้รับการยอมรับด้วยตาสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านดินทรายที่อี้หลงก่อนไปเขาก็ได้ไปไหว้หลุมศพแม่ หัวหน้าหมู่บ้านได้กล่าวกับอี้หลงว่าในเขตเมืองหลวงนั้นมีป่าลับแลอยู่กล่าวกันว่าถ้าเราสงสัยอะไรที่ป่านั้นจะให้คำตอบเราทุกอย่าง อีหลงหวังว่าเขาจะได้ไปที่ป่านั้น เพื่อสืบหาว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นใครกันแน่ ส่วนเจ้าทหารผ่านศึกก็ได้รับหอกชำรุดที่เขามีติดตัวไว้ตั้งแต่เข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ เป็นเวลาล่วงกว่าสิบปีที่เขาไม่เคยจับมันอีกเลย และแล้วการเดินทางผ่านผืนทรายตรงสู่เมืองหลวงก็เริ่มขึ้น ในระหว่างทางองครักษ์ของหมู่บ้านเผอิญไม่ได้ระวังตัวจากสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ใต้ผืนทรายโผล่มาจุบุกกลางหลังของเขาลากไปกินอย่างเหี้ยมโหด แต่ทว่าผู้แข็งแกร่งอดีตทหารผ่านศึกผู้ครองหอกหักนั้น มีวิชาต่อสู้เป็นเลิศจึงสามารถต่อกรกับพวกแมงป่องยักษ์ที่พากันตะกุยมาลุมซุยพวกเขาในแบบอุ่มโบะอุ่มโบะเลยทีเดียวอีหลงเนี่ยทึ่งเป็นอย่างมากที่พี่ชายที่อยู่อย่างเงียบๆในหมู่บ้านกลับกลายเป็นผู้เยี่ยมยุทธขนาดนี้แถมเขาเนี่ยยังเอาเนื้อของมันมาทำเป็นซอยจุซะเองก็ไม่คิดว่าแมงป่องช็อตจะแซ่บขนาดเนี้ย <laughs> ในคืนพักผ่อนกลางทะเลทรายนี้นะครับพี่ทหารผ่านศึกของเราก็ได้ยอมบอกว่าตัวเองนั้นมีชื่อว่าชูหวนอยู่ในเผ่านักรบฉูที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในแดนใต้ในช่วงสงครามกับแดนเหนือนั้นพวกเขาถูกหักหลังจากราชคูกวนจึงเป็นเหตุให้แม่ทัพที่เป็นพี่ชายของข้าถูกสังหารอย่างเลือดเย็นสิ่งนี้เองที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้ตัวของเขาหยิบเอาหอกของพี่ชายมาล้างแค้นราชคูกวนให้จงได้และเมื่อรุ่งเช้ามาถึงพวกเขาทั้งสองคนก็ไปเผอิญพบกับหญิงสาวนางหนึ่งความม้ามาพร้อมกับตาสัญลักษณ์ของเผ่าอื่นและเธอเนี่ยมีวิชาดาบยักษ์ที่สามารถใช้มันอย่างคล่องตัวได้อีกด้วยแต่ในระหว่างการไล่ล่ากันนั้นก็ได้เกิดพายุทรายขึ้นมาพัดพาทหารทุกคนที่อยู่ที่นั่นให้ลอยปลิวไหวไปกับแรงลมชูหวนได้เข้าช่วยพวกทหารที่เดินทางไปที่เมืองหลวงพอดีจึงทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้หมาตัวหนึ่งเป็นรางวัลเพื่อควบไปงานคัดตัวให้ทันและไม่นานนักทั้งสองคนก็มาถึงประตูเมืองซึ่งมีสัญลักษณ์ของพวกกบฏแดนเหนือโดนแขวนคอห้อยตองแต่งประจานอยู่หน้าประตูด้วยอีหลงเนี่ยก็ไม่อยากมองเพราะมันโหดเกินแต่ชูหวนได้กล่าวว่าสงครามก็เป็นอย่างนี้แหละพวกแดนเหนือมักจะไม่รอดเพราะตาสัญลักษณ์ที่แขนซ้ายโง่ๆของพวกมันจึงถูกระบุตัวและโดนจับได้ง่ายและเมื่อเข้ามายังตัวเมืองได้แล้วกลุ่มนักรบที่มาจากแคว้นต่างๆก็ตรงไปยังโรงเตี๊ยมเพื่อหาอะไรลงท้องหนึ่งในนั้นมีสาวน้อยที่พวกเขาเจอกันตอนทะเลทรายก็นั่งคอยหมั่นโถของเธออยู่ด้วยแต่ทว่าบังเอิญเจ้ากลุ่มนักรบที่เธอไปขโมยตาสัญลักษณ์มาก็อยู่ที่นั่นด้วยจึงทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้นเรียกได้ว่าเราผู้ชายที่ตรงเข้ามาต่อสู้กับเธอเนี่ยแทบจะต่อกรกับเธอไม่ไหวถ้าสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเพราะวิชาดาบยักษ์ของแม่หนูน้อยคนนี้ช่างผิวไหวเหมือนสายน้ำเหลือเกินว้าเก่งจัดแต่ในขณะที่หนูน้อยกำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่นั้นหัวหน้าพรรคเหยี่ยวก็ฉกเอาตาสัญลักษณ์มามอบให้กับพรรคจิ้งเหลนดื้อๆการต่อสู้จึงจบลงแถมในตอนนั้นเองเจ้าราชคู่กวนก็ได้เข้ามาพบปะพวกนักรบในโรงเตี๊ยมและกล่าวกับพวกเขาว่าตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปห้ามใครถอนตัวเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะถือว่าเป็นกบฏเจ้าชูหวนของเราอยากจะฆ่าล้างแค้นราชคูกวนให้อยู่ตรงนั้นแต่ทว่าอี้หลงได้ใช้วิชาตัวเบาของเขาเข้ารัดขาไว้ได้ซะก่อนจึงทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์เลยเถิดขึ้นในตอนกลางคืนทั้งสองคนก็เลยทะเลาะกันว่าคราวหน้าถ้าแกมาขวางฉันอีกแล้วก็ฉันจะฆ่าแกซะไอ้หนูน้อยแต่อี้หลงเนี่ยได้กล่าวเตือนสติกลับไปว่าข้าว่าท่านจะตายก่อนที่ได้ลงมือซะอีกไม่เห็นพวกมันเหรอทหารเพียบแถมพวกเราก็ขาดสมาชิกไปหนึ่งคนถ้าไม่มีใครมาแทนหัวหน้าองครักษ์ละก็โดนปรับแพ้ยังไม่ทันได้เริ่มแข่งแน่และเมื่อรุ่งเช้าวันใหม่มาถึงพวกเขาทั้งสองคนก็ออกเดินทางเพื่อหาสมาชิกคนที่สามพวกเขาก็พบกับคณะขายทาสที่กำลังประลองความแข็งแกร่งหาทาสเพียงหนึ่งเดียวให้เป็นผู้ชนะซึ่งหญิงสาวนางหนึ่งสามารถสังหารเพื่อนทาสของเธอได้เธอจึงจะถูกขายให้กับคนที่ใจงามๆแต่ไม่รู้ว่าในตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นจู่ๆชูหวนก็ถูกตีข้อศอกจนเขาเนี่ยยกมือเพื่อขอซื้อนางจึงทำให้ทาสรายนี้ตกเป็นของเขาโดยปริยายเดือดร้อนให้เจ้าหัวขโมยอี้หลงต้องควักเงินที่เก็บหอมรอมรินมาตั้งแต่หน้าร้อนที่แล้วจ่ายเป็นค่าทาสไป โอ้ยอุตส่าห์เก็บไว้ซื้อเพย์ห้าแต่ว่าเขาก็ไม่เสียใจหรอกครับเพราะว่าเขาเป็นคนจิตใจดีแถมตัวแม่นางนี้เองพอเห็นหอกหักของเจ้าชูหวนแล้วก็ตัวสั่นงันงกเหมือนกับเจ้าเขาจึงทำให้เขาเนี่ยสงสารนางมากกว่าเดิมสงสัยมีอดีตที่ไม่น่าจดจำกับของยาวอีหลงก็ได้อธิบายกับลูกพี่ชูว่านี่ฝีมือนางก็พอใช้ได้นะเราน่าจะเอาเธอมาร่วมทีมจะได้ครบสามไงแต่ในระหว่างนั้นนะครับแม่สาวดาบยักษ์ก็โผล่เข้ามาและขอร่วมแจมด้วยถ้าไม่ต้องจ่ายตังค่าสักบาทข้าจะร่วมทีมให้ท่านอย่างฟรีๆเจ้าอีหลงเนี่ยก็ถูกใจมากนางน่ารักแถมยังมีประโยชน์ด้วยดีนะใช่ดีออกสองเสียงต่อหนึ่งเสียงประชาธิปไตยอืมใช่เหรอกูว่าคนข้างมากสลัดผักบังคับกูอีกเมื่อไม่มีทางเลือกลูกพี่หวนก็ต้องเอาตามนั้นเพราะการแก้แค้นของเขาต้องมาก่อนแถมคนที่ตีข้อศอกเขาเนี่ยก็ต้องเป็นแม่หนูนางนี้มันแสบใช้เล่นเลยทีเดียวและพวกเขาก็รู้ชื่อแท้ของนางสักทีนางมีชื่อว่าลิงกัง คนอะไรชื่อลิงกังคนน่ารักยังไงแล้วแต่ทว่าเมื่อตอนดึกมาถึงแม่นางทาสคนนี้นะครับก็ได้แอบไปลอบสังหารลูกพี่หวนให้ตายคาที่แต่ว่าเขาก็ไหวตัวทันซะก่อนเจ้าจะฆ่าข้าไปเพราะอะไรนางทาสตอบว่าผู้ที่ใช้หอกหักเนี่ยเป็นคนสังหารพ่อข้าในสงครามข้าจะฆ่ามันเพื่อแก้แค้นให้กับพ่อของข้าเจ้าหวนได้ยินอย่างนั้นก็เงียบไปพร้อมกับกล่าวว่าข้าจะให้เจ้าข้าเมื่อตัวข้าจัดการราชครูกวนได้แล้วเท่านั้นโดยไม่ได้บอกความจริงนางว่าแท้จริงแล้วเจ้าของหอกอันนี้ก็คือพี่ชายของตนเองนั่นเองที่เขาต้องทำอย่างนี้นั้นเพราะเขารู้ว่าการถูกเพลิงความแค้นกัดกินจิตใจมันทรมานและโหดร้ายแค่ไหนหากนางสังหารเขาได้ไฟนั้นก็จะมอดดับลงและแล้วเมื่อวันใหม่มาถึงพวกนักรบทั้งหมดจากแคว้นต่างๆก็ไปรายงานตัวณที่สนามประลองพวกเขาทั้งหมดต้องถูกล่ามโซ่ตัวติดกันให้ต่อสู้ในสนามที่มีโซ่ยักษ์วางพาดกันเป็นชั้นๆผู้ใดพลาดท่าจะตกลงไปถูกหอกเสียบดากตายและมีโอกาสที่จะซีกระแด่กันทั้งคณะด้วยราชครูกวนอธิบายกฎกติกาว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดจะต้องต่อสู้กันเพื่อมาให้ถึงอีกฝั่งให้ได้พวกเขาจะเอาผู้ชนะเพียงแค่สามทีมเท่านั้นและการแข่งขันก็เริ่มขึ้นนักรบทุกทีมต่างกระโจนเข้าไปเหยียบโซ่อันใหญ่ยักษ์เพื่อหวังจะไปให้ถึงอีกฝั่งได้แต่ว่าพวกเขาก็ต้องขัดขวางกันและกันจิกโจจึกโฉไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะมันต่อสู้กันนัวมากแถมนั่นยังโหดไม่พอราชคู่กวนยังมีไม้เด็ดที่เอาไว้กวนตีนผู้เข้าแข่งขันโดยเฉพาะเขาเนี่ยได้จัดการเอาลูกแก้วยักษ์ที่หนักมากกว่าหลายตันกิ้งหลุนหลุนไปสถุนผู้เข้าแข่งขันให้ล่วงลงจากโซ่ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีผู้เคราะห์ร้ายแต่ไม่ใช่สำหรับทีมพระเอกแน่นอนพวกเขาเนี่ยได้เข้าเส้นชัยเป็นทีมที่สองส่วนที่หนึ่งเป็นทีมสาวสวยจากหมู่บ้านสาวนักรบส่วนทีมที่สามคือทีมเหยี่ยวที่หัวหน้าของพวกเขายอมเสียสละแขนของลูกน้องข้างหนึ่งไม่เช่นนั้นแล้วพวกเขาจะเป็นผู้แพ้เป็นแน่เมื่อได้ผู้ชนะทั้งสามทีมครบแล้วราชครูกวนก็ได้ไปมอบตำแหน่งว่าที่แชมป์ให้กับทั้งสามทีมและเมื่อมาถึงคิวของจูหวนเขาเนี่ยก็ถูกความแค้นเข้าสิงแทบจะตะบัดหอกฟันคอของราชครูกวนอยู่ตรงนั้นถ้าไม่ได้อีหลงและแม่สาวลิงกังมาห้ามไว้ซะก่อนรับรองว่าได้ตายห่ากันอยู่นั้นแน่นอนเมื่อจบเรื่องพวกเขาก็ไปทานอาหารเที่ยงในระหว่างนั้นทั้งหมดก็ถูกจู่โจมจากมือสังหารที่ได้พ่ายแพ้ไป แต่ทว่าฝีมือเนี่ยมันห่างชั้นกันมากพวกมือสังหารที่ทำงานพลาดจึงถูกฆ่าปิดปากซะเองในคราวนี้แหละทั้งสามคนก็ได้รู้ความจริงว่าเจ้าราชครูกวนเนี่ยมันได้ไหวตัวทันซะแล้วแถมจากการสงสัยของอี้หลงที่คิดว่าแท้จริงแล้วไอ้หมอนี่น่าจะเป็นสายลับของเมืองเหนือมากกว่าไม่อย่างนั้นคงไม่จัดงานประลองฝีมือที่มีผลถึงชีวิตขนาดนี้และการสันนิษฐานของอี้หลงก็ถูกต้องแล้วล่ะครับเพราะแท้จริงแล้วราชครูกวนกับองครักษ์ชาวก๊วยของมันเป็นสายลับของแดนเหนือจริงๆแผนของพวกเขาคือการสังหารนักรบมือดีของเมืองใต้ให้ได้มากที่สุดก่อนจะเริ่มสงครามลูกพี่ฉูหวนเนี่ยก็แทบจะไม่อยากลังรอเมื่อรู้ความจริงข้อนี้เพราะเกรงว่าจะมีผู้คนต้องมาบาดเจ็บล้มตายกันมากขึ้นอีกเขาก็พยายามไล่ทั้งสองคนเนี่ยให้ไปห่างจากเขาจะได้ไม่มาพลอยโดนลูกหลงและซวยไปด้วยแต่อี้หลงและแม่สาวน้อยลิงกังนั้นยังคงยืนกรานว่าจะอยู่ข้างๆชูหวนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้การประลองรอบรองจะเกิดขึ้นพวกเราไปสืบหาข้อมูลกันต่อดีกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเขาก็ต้องเล่นไปตามน้ำจนมาถึงภารกิจของการประลองต่อไปนั่นก็คือการขโมยไข่ราชันอสูรที่ถูกขังอยู่ในหุบเขามรณะทีมไหนที่สามารถนำไข่มาได้ทีมแรกจะถือว่าเป็นผู้ชนะจนเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นทั้งสามทีมที่เหลืออยู่ก็บุกเข้าไปในหุบเขาที่มีกับดักมรณะมากมายอย่างเช่นดอกไม้พิษที่แม่สาวลิงกังเนี่ยไม่ระวังเพอเข้าไปจับเข้าไปทัชเข้าไปสัมผัสเพราะเห็นว่ามันสวยดีจึงทำให้หูฉวนเนี่ยโดนเกสรพิษมันเข้าพอพยายามช่วยเหลือนางทั้งอีหลงและตัวของเธอจะต้องรีบหาตะไคร่น้ำที่เป็นสีส้มเพื่อถอนพิษของลูกพี่ให้ได้ในระหว่างที่ทีมเหยี่ยวและทีมผู้สาวห้าวทั้งสามก็ต้องรับมือกับปีศาจลากไม้เห็นไตที่ชอบสาวๆซะด้วยมันก็รีบพุ่งไปพันพวยที่ตัวของแม่นางและฉุดเธอเข้าป่าจนไม่เหลือใครรอดสักคนนอกจากผู้ชายนะซึ่งในระหว่างที่กลุ่มพระเอกกำลังหาตะไคร่น้ำอยู่นั้นพวกเขาก็ไปพบกับหัวหน้าทีมเหยี่ยวที่ได้แอบชิงไข่มาก่อนแล้วพวกเขาจึงต้องไปแย่งมันคืนโดยที่ในระหว่างทางก็ต้องรับมือกับปีศาจร่างไม้เห็ดไตด้วยทว่าในขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากถ้ำจู่ๆราชันอสูรก็ตื่นขึ้นและพยายามไล่ล่าพวกเขาในซอกซอยแคบๆจึงทำให้ภูเขาทั้งภูเขาเกิดการสั่นสะเทือนราชันอสูรที่มีลักษณะคล้ายกับมังกรดินพยายามเลื้อยโฉกกระชากหัวเพื่อเอาไข่ของมันคืนจนเจ้าหัวหน้าพรรคเหยี่ยวเผลอทำไข่หลุดมาถึงมือของแม่สาวลิงกังเธอจึงรีบชิงมันหนีไปโดยที่มีราชันอสูรไล่ตามก้นธรรมติดติดแต่ด้วยความฉลาดของอี้หลงที่ได้หลอกล่อมันไปยังมุมแคบๆก็ทำให้หัวของมันที่สวมเหล็กสงครามอยู่ไปติดแงกอยู่กับซอกหินออกไปไหนไม่ได้แถมพวกเขาก็ยังได้ตะไคร่สีส้มมาจากบนหมวกเหล็กของมันนั่นแหละเอาไปรักษาลูกพี่จนหายดีแต่ก่อนที่พวกเขาจะกลับกันเจ้าอีหลงก็เกิดนึกสงสารราชาอสูรขึ้นเขาจึงพยายามช่วยเหลือมันโดยการถอนเอาหมวกเหล็กสงครามที่ฝังศีรษะของมันอยู่จนเลือดอาบออกเป็นอิสระได้และพูดจากับมันดีๆว่าข้าขอยืมไข่ไปโชว์ ในฐานะผู้ชนะแล้วข้าจะนำเอามันมาคืนไม่ได้เอาไปกินทำซอยจุแน่นอนข้าสัญญาเจ้าราชันอสูรนะครับก็ยอมฟังแต่โดยดีเพราะถือว่ามนุษย์คนนี้ช่วยเหลือมันก็น่าจะไม่ทำร้ายลูกของมันด้วยและเมื่อทีมของฝ่ายพระเอกได้นำไข่มามอบให้กับราชครูกวนได้แล้วก็กลับกลายเป็นว่าพวกเขาเป็นผู้ชนะส่วนผู้แพ้จะถูกตีตาไว้บนที่แก้มและขับไล่ออกจากเมืองไปแถมในขณะที่ตัวของพวกเขากำลังได้รับรางวัลราชครูกวนก็ไปพูดเสี้ยมว่าพวกแกเข้ามารอบสุดท้ายแล้วจะต้องฆ่ากันเองจนเหลือผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเข้าใจไหมเขาให้โชคดีล่ะชูหวนที่ตั้งสติเป็นผู้เป็นคนได้ก็ต้องมาเริ่มวางแผนใหม่ว่าจะเอาไงกับไอ้เจี้ยนี่แต่แล้วอี้หลงเนี่ยก็ได้ไปพบกับหญิงสาวชุดฟ้าที่เขาคิดมาตลอดว่าเป็นภาพลวงตาในสมองแม่นางท่านนี้ได้มาแวบๆเจอกับเขาตั้งแต่เขาเป็นเด็กจนโตก็จะหายไปอย่างลึกลับทุกครั้งเขาไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะคิดว่าเขาบ้าแต่คราวนี้แม่นางได้มาปรากฏอยู่ในสายตาของทุกคนเลยอีหลงจึงถามนางดีๆว่าท่านเป็นใครเหรอแม่สาวท่านนี้ก็ตอบว่าข้าเป็นกิ๊กเก่าของพ่อเจ้าตามมาสิข้ามีอะไรจะให้ดูทั้งสามคนจึงเดินตามนางไปออกจากเมืองสู่ป่าที่เรียกว่าป่าลับแลที่นี่นะครับพวกเขาได้เจอกับเหตุการณ์แปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้และแม่นางชุดฟ้าท่านนี้ก็กล่าวกับอี้หลงว่าจริงๆแล้วเจ้าคือลูกของกษัตริย์แดนเหนือองค์กรที่ถูกลอบปลงพระชนเจ้าควรกลับบ้านและนำความสงบสุขกลับคืนมาก่อนที่จะเกิดสงครามแต่อี้หลงเนี่ยก็ไม่เชื่อจะบ้าไปแล้วข้าเป็นขอทานจากเมืองยากจนจะไปมีสายเลือดกษัตริย์ได้ยังไงแม่นางชุดฟ้าเนี่ยเลยกล่าวว่าถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ลองดูได้โดยการนำเอาเลือดของเจ้าไปประทับณที่ก้ามซ้ายตัวตนของเจ้าก็จะปรากฏออกมาและเมื่อพวกเขาทำตามคำพูดของหญิงนางนั้นก็กลับกลายเป็นว่าที่กล้ามซ้ายมีสัญลักษณ์ชาวเหนือเป็นสีทองอลามของกษัตริย์ขึ้นมาจากผิวหนังเขาจริงๆชูหวนเนี่ยแทบจะรับความจริงนี้ไม่ได้เพราะต้องเป็นสหายกับศัตรูแดนเหนือเขากล่าวว่าจะไม่ข้องแวะกับเจ้าอีกต่อไปจึงทำให้ทั้งสามคนเกิดการทะเลาะกันขึ้นแม่นางลิงกังพยายามไปห้ามให้ลูกพี่เนี่ยคิดดูดีๆก่อนตัวของพี่อี้หลงก็เพิ่งรู้เมื่อกี้ท่านจะโมโหไปใหญ่แต่ว่าอี้หลงที่กำลังของขึ้นในตอนนั้นก็ไม่ฟังครับเขาเดินดุมๆหายไปในป่าทิ้งให้แม่สาวลิงกังนั้นอยู่ลำพังซึ่งเธอเนี่ยเสียใจมากอุตส่าห์มีสหายที่เธอเชื่อใจว่าเป็นพี่น้องแล้วแต่กลับมาทะเลาะกันด้วยเรื่องแค่นี้แต่แล้วเมื่อแม่นางรู้ตัวอีกทีก็พบกับกองกำลังของไอ้เจ้าราชครูกวนห้อมล้อมอยู่ทุกที่พวกมันนะครับได้ใช้กำลังคนที่มากกว่าเข้าไปลุมกระตืบเธออย่างสมชายชาตรีด้วยความสะใจของราชครูกวนที่ยิ้มแยะอย่างคนฟีลกู๊ด <laughs> พวกมึงอยากจะด่ากูใช่ไหมว่าเป็นหมาหมู่เพราะกูเป็นตัวโกงแต่ถ้าพวกมึงลุมกูบ้างพวกมึงจะเรียกสามัคคีกูรู้เพราะว่าก่อนที่เธอจะถูกเหล่าหมาหมู่เอ้ยพลังตัวโกงสามัคคีตืบจนตายเจ้าชูหวนเนี่ยก็โผล่เข้ามาและพยายามช่วยเหลือเธอไว้แต่ว่าราชครูกวนจะมีไม้เด็ดอย่างการทรมานเธอโดยการดึงผมไปทีละจุกโดยไม่หยุดเลยเพื่อเป็นการบอกให้ไอ้เจ้าชูหวนรู้ว่าถ้ามึงยังไม่หยุดเข่นฆ่าโคตรของกูเนี่ยกูจะดึงผมมันให้หมดหัวเลยจึงทำให้สุดท้ายพี่ชูของเราก็ยอมแพ้ โยนหอกหักทิ้งและยอมถูกเข้าจับกุมแต่โดยดีเขาได้กล่าวกับเธอว่าฉันมาช่วยเธอแล้วไม่ต้องห่วงแต่แต่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวโกงอย่างราชครูกวนก็ได้กระทำสิ่งที่โหดเหี้ยมอย่างการใช้กระบี่ค่อยๆแทงร่างของแม่นางลิงกังอย่างช้าๆเพื่อให้เธอเนี่ยได้ตายอย่างทรมานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ <laughs> กว่าอี้หลงจะรู้ตัวมันก็สายไปซะแล้วในตอนนี้เขาได้สูญเสียแม่นางลิงกังและได้ใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับการฝังเธออย่างมีเกียรติก่อนที่ตัวของเขานั้นจะรีบแบกอาวุธของทั้งลูกพี่ฉูและดาบยักษ์ของลิงกังเข้าไปยังลานประลองที่ในตอนนี้ตัวของชูหวนได้ถูกยัดข้อหาว่าเป็นกบฏและกำลังจะถูกประหารชีวิตต่อหน้าต่อตาฮ่องเต้โชคดีที่อี้หลงได้เดินเข้ามาและขัดขวางการประหารนี้ไว้และเข้าเจรจากับฮ่องเต้ว่าข้าขอต่อสู้กับเขาหนึ่งต่อหนึ่งเพราะถ้าไม่ได้ต่อสู้กันแล้วนั่นแสดงว่าข้าเป็นผู้ชนะและมีอภิสิทธิ์ประดับยศถึงจอมพลทหารโดยคัดค้านไม่ได้เจ้าราชคู่กวนก็รีบห้ามว่าสามหาวมากแกกล้าดียังไงไอ้หนุ่มอี้หลงก็เลยด่ามันกลับมาว่าก็นี่เป็นกฎที่ท่านตั้งขึ้นมาเองถ้าท่านไม่ให้ข้าสู้กับเขาก็ถือว่าข้าชนะแล้วไม่ใช่เหรอและสุดท้ายแล้วราชครูกวนเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนะครับเขาจำเป็นที่จะต้องยอมให้ทั้งสองคนเข้าต่อสู้กันเปิดโอกาสให้อี้หลงได้พูดจาเตือนสติเจ้าพี่ใหญ่ชูหวนที่กำลังช็อกจากการจากไปของศิษย์น้องว่าการที่น้องลิงกังตายไม่ใช่ความผิดของท่านมันเป็นความผิดของเจ้ากวนต่างหากท่านลืมจุดประสงค์ของท่านไปแล้วเหรออย่าลืมสิว่าท่านมาที่นี่ทำไมก็เลยทำให้สุดท้ายนะครับทั้งสองคนได้ช่วยเหลือกันเพื่อเอาตัวรอดจากงานประลองด้านราชครูเองก็ไม่มีทางเลือกเช่นกันเพราะตอนนี้ถือว่าแผนการได้สำเร็จลุล่วงมามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนักรบที่เก่งกาจของแดนเหนือก็เหลือเพียงแค่สองหน่อนี้เท่านั้นโอกาสนี้แหละพวกเราจะยึดเมืองหลวงของพวกแดนใต้ให้ได้เขาจึงสั่งกำชับให้เหล่านักฆ่าแดนเหนือที่แอบปลอมตัวอยู่มาก่อจลาจลเปิดสงครามทันทีโดยไม่รู้ความจริงว่าก่อนหน้านี้อี้หลงได้แอบไปแจ้งเรื่องคนทรยศกับเหล่าบรรดานักรบที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านให้มารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือองค์ฮ่องเต้หนุ่มของพวกเขาด้านเหล่าองครักษ์ที่กำลังคุ้มกันประมุขได้พาพระองค์เนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องปิดตายตามที่ราชครูกวนวางแผนไว้จึงแยบยลเขาเนี่ยมีแผนที่จะย่างสดทุกๆคนที่อยู่ที่นั่นเป็นการปิดประตูชนะอย่างง่ายดายเพราะพวกรอบตัวฮ่องเต้น้อยมีแต่พวกเก่งๆและกุนซือสงครามมากมายคราวนี้แดนเหนือจะได้ยึดครองที่นี่โดยไม่ต้องเสียแรงเมื่อเสร็จสิ้นตามแผนทุกอย่างแล้วเจ้าราชครูกวนก็พยายามหลบหนีโดยกิลเดอร์ติดปีกและก่อนหน้านั้นไม่กี่นาทีด้านอี้หลงที่พยายามต่อสู้กับเจ้าเฉากวยองครักษ์ประจำตัวของเจ้าราชครูกวนอยู่นั่นเองบังเอิญเจ้าเฉากวยเนี่ยไปพบกับสัญลักษณ์กษัตริย์ของแดนเหนือเข้าจึงเกิดชะงักด้วยความตะลึงเปิดโอกาสให้อี้หลงใช้มีดกระซวกปิดชีพเขาแทนนาทีสุดท้ายเจ้าตัวที่รู้ว่าเป็นฝ่ายผิดที่ลงมือกับองค์ชายจึงพยายามคุกเข่าเพื่อถวายบังคมและขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเลยทำให้อี้หลงเนี่ยเกิดตกใจเป็นอย่างมากที่ลงไม้ลงมือกับฝั่งตัวเองแต่ว่ายังมีเรื่องใหญ่มากกว่านั้นเพราะราชครูกวนกำลังพยายามหลบหนีด้วยกิลเดอร์เจ้าตัวที่เป็นโจรและมีวิชาตัวเบาอยู่แล้วจึงกระโดดกระดอนไปขี่หลังและต่อสู้กับราชครูกวนอยู่บนเวหาในขณะที่ทางอีกด้านหนึ่งเองชูหวนก็ได้รับมือ กับหมาน้อยหน้ายักษ์สัตว์เลี้ยงของราชครูกวนตัวบักเอฟที่แข็งแกร่งจนต้องเรียกทุกคนมาลุมหนึ่งในนั้นคือแม่สาวนางทาสที่เข้ามาสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือเขาชูหวนที่แปลกใจว่าเธอรอแก้แค้นฉันอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาช่วยฉันได้ทำแบบนี้ทำไมเนี่ยแต่ตัวของแม่นางได้กล่าวว่าตอนนี้เธอได้ปล่อยวางแล้วข้าเป็นอิสระจากความแค้นที่ผูกมัดและเป็นกรงขังข้าหวังว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะเป็นอิสระเช่นกันและนางก็ขาดใจตายอยู่ตรงนั้นสร้างความโมโหหุนให้เจ้าชูหวนเป็นทวีคูณพร้อมกับมองหาเจ้าตัวการอย่างราชคู่กวนนั่นเองเพราะว่าตอนนี้มีเหตุการณ์เร่งด่วนเพราะหัวหน้าพรรคเหยี่ยวได้พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะช่วยเหลือฮ่องเต้น้อยออกมาจากห้องขังปิดตายเขาจึงวางความแค้นไว้ก่อนที่จะไปช่วยเหลือฮ่องเต้สุดท้ายพวกเขาก็สามารถช่วยเหลือพระองค์ออกมาได้แต่ก็ต้องสูญเสียหัวหน้าพรรคเหยี่ยวที่ใช้ตัวเองเนี่ยมากันไฟช่วยชีวิตองค์ฮ่องเต้ไว้พร้อมกับกล่าวสรรเสริญว่าโศกพระเจริญด้านในเจ้าราชคู่กวนโตโกของเราเนี่ยก็กระเด็นกระดอนมาจากการล่วงตกกิลเดอร์เป็นเป้านิ่งให้พิชูหัวของเราเข้าไปอัดแบบกระหน่ำเต็มมัดซัดแบบไม่ต้องเกรงใจลุงตู่จนสุดท้ายและตัวของเขาก็ได้แก้แค้นอย่างสมใจอยากปิดตำนานจอมวางแผนตัวโกงสุดโหดของเรื่องนี้ไปโดยปริยายและเมื่อเรื่องราวต่างๆนั้นจบลงองค์ฮ่องเต้ก็ประทานความดีความชอบให้กับทุกๆพรรคที่มีส่วนในการช่วยเหลือประเทศในครั้งนี้ชูหวนได้ถูกแต่งตั้งเป็นจอมทัพประจำแดนใต้เพื่อต่อต้านการลุกลานจากแดนเหนือพร้อมกันนั้นพระองค์ยังได้สร้างรูปปั้นนักรบของแม่นางลิงกังเพื่อเป็นเกียรติให้แก่นางตามคำขอของชูหวนพร้อมกับตบรางวัลให้อีหลงว่าเจ้าอยากได้อะไรแต่อีหลงเนี่ยไม่อยากได้อะไรแล้วครับ ข้าอยากนำไข่กลับไปคืนราชันอสูรไว้อะค่ะฮ่องเต้ก็กล่าวว่าจัดไปก่อนที่จะจบเรื่องราวนี้ทิดพี่ฉูและเจ้าอีหลงเนี่ยก็ได้กล่าวล่ำลากันเขาหวังเป็นอย่างมากว่าอีหลงเนี่ยจะสามารถยึดบัลลังก์กลับคืนมาได้ทั้งสองแคว้นจะได้เลิกลบลาฆ่าฟันกันสักทีทางอีหลงเนี่ยเขาก็ไม่รับปากเรานะครับเขาก็ได้แต่หวังว่าตัวเขาจะทำให้ได้แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเอาไข่ไปคืนก่อนนะจ๊ะและเรื่องราวของ Double World พิภพสองล่าก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้อ่ะอย่าเพิ่งปิดกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันก่อนสิจิ้มเดียวเท่านั้นแหละแม่ถ้าชอบมากๆก็กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะหรืออาจอั้นตันใจอะไรก็ระบายมันออกมาได้ในที่คอมเมนต์ด้านล่างสัญญาว่าอ่านทุกคอมเมนต์แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปสปอยนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ